สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้แม่จินฮีจะนำเสนออาหารคลีน มันเทศทอดกรอบนะคะ อบหวานนะคะ ภาษาเกาหลีเรียกว่า고구마빠스 เป็นอาหารคลีน อาหารเกาหลีที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเจ ตามร้านอาหารบุฟเฟ่ก็จะมีอาหารประเภทนี้ด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้มันเทศหัวใหญ่ประมาณ 3-4 หัวนะคะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็นำมาปอกเปลือก ถ้าล้างให้สะอาดเปลือกไม่ต้องปอกก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นนะคะ หั่นก็สับไปสับมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปนะคะ พอดีคำค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่มันลงไปทอดได้เลยนะคะ ในขณะที่ทอดเราก็คนให้สม่ำเสมอค่ะ จะทำให้มันของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ ใช้เวลาทอดประมาณ 15-20 นาที พอสุกแล้วก็ยกลงเตรียมทำน้ำเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ไม่ต้องทอดให้สุกจนเละนะคะ พอดี
ทอดจนกว่า
กรอบนอกอ่อนนุ่มข้างในค่ะ
จะสุกนะคะ ถ้า เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วก็จะ
หลังจากทอดจนเหลืองแล้วนะคะ เราก็นำออกมา วางใส่ ภาชนะไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำเชื่อมค่ะ โดยใส่น้ำมันพืชแล้วก็เติม น้ำตาลลงไป 6 ช้อนนะคะ แล้วก็เกลืออีก ประมาณ 1/4 ใส่นิดเดียวก็พอค่ะ หลังจากใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ต้องรอให้น้ำตาล ละลายก่อนค่ะ ไม่ต้องคนเพราะว่าจะทำให้น้ำตาลนะตกผลึก ทำให้แข็งเป็นก้อนได้ค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยเอามันเทศลงไปคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เย็นค่ะ เมื่อเย็นแล้วน้ำตาลใน มันเทศจะไม่ติดมือนะคะ รสชาติออก หวานมันนะคะ แล้วก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยค่ะ หลังจากที่เราคลุกใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะโรยด้วยงาค่ะ เมล็ดงาขาวนะคะ โรยบางๆเพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ คนเกาหลีเขานำมาทำเป็นอาหารนะคะ ทานกับกิมจิก็อร่อยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำอาหารคลีน จากมันเทศนะคะ ก็ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะทำไว้ทาน ก็ดูคลิปนี้ก็ทำตามได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ